ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณ นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ หน่วยการเรียนรู้นะครับ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ตัวชี้วัดนะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับ เอาครับนักเรียนครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งมีหัวข้อนะครับ ก็จะมีประโยชน์และผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็ข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ต นะครับ เราก็ได้ เรียนรู้เนื้อหานะครับ จนครบหมดทุกหัวข้อแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับจะเป็นการทบทวนความรู้กันนะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนได้ทำ แบบปฏิบัติทักษะนะครับ แบบพัฒนาทักษะนะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ทำใส่สมุด นะครับ เขียนหรือว่าจะทำผ่านมือถือก็ได้นะครับ ถ้าทำในสมุดเมื่อ ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูป ส่งมาทางไลน์เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้า ทำผ่านมือถือนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูโกสิทธิ์ เหมือนเช่นเคยนะครับ ที่เคยส่งมานะครับ แล้วครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไป ทำ แบบพัฒนาทักษะกันเลยนะครับ 10 ข้อนะครับ เริ่มเลยครับ